สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องครับบรรยากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้องครับนะครับ ตอนนี้โอ้โหลมลมมาวีวีพี่น้องเอ้ยนี่ครับเป็นเวลาเจ็ดโมงนะครับสิบแปดโมงแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องนะครับเริ่มหนาวจะเบิ่งพี่น้องครับคอยนี่ใส่เสื้อกันหนาวสองโตคนเด้พี่น้องโอ้เห็นบ่ใส่เสื้อกันหนาวสองโตคนเด้พี่น้องเอ้ยนะครับหนาวคักหนาวแน่เลยหนาวอีหลอนะครับนี่นั่งตากแดดนั่งพิงแดดนะครับพี่น้องครับ อยู่ทางไหนหนาวแดดเนาะพี่น้องนะครับ อยู่บ้านเฮาสปปลาวหนาวบ่ได้พี่น้องแต่ทางกรุงเทพนี่เริ่มหนาวแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยหนาวคักหนาวแน่หนาวอีหลีรอพี่น้องนะครับก็ขอให้นะครับพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องนะครับ อากาศมันหนาวพี่น้องนะครับหนาวคักหนาวแน่หนาวอีหลีรอเด้อพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้านี่แห้งคักพี่น้องยามมื้อเช้านี่ล้างหน้าซื่อๆพี่น้องโอ้มาอ๋อโอ้ความหนาวเห็นบอกผมเขาใส่เสื้อกันหนาวเมื่อใดได้พี่น้องเลยนะครับใส่เสื้อกันหนาวเบิดแหละสุกคนเลยพี่น้องนะครับบรรยากาศในหนาวอย่างเดี๋ยวผมให้เบิ่งรอบๆเลยพี่น้องเด้อนะครับความมันหนาวนะครับหนาวคักหนาวแน่หรอหนาวจนสั่นเลยพี่น้องเลยนะครับยามมื้อเช้าเนี่ยโอ้โหแบบยามมื้อคืนนอนนี่มันต้องห่มห่มผ้าห่มแบบหลายๆเลยพี่น้องเลยนะครับบ่ฮู้ว่าผู้ใดหนาวคือกันบ่เด้อพี่น้องข้อยนี่ว่าอาบน้ำแต่ยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องบ่แม่นอาบน้ำแต่ยามยามมื้อแลงพี่น้องยามมื้อยามมื้อแลงก่อนนอนนั่นแหละแต่ยามมื้อเช้านี่ล้างหน้าซื่อๆเด้อพี่น้องเลยนะครับอ่ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเที่ยวมาชมสวนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมันหนาวบรรยากาศมันดีดีเด้พี่น้องยามมื้อเช้าดีแต่ว่าหนาวนี่ผมผมสิมักสวนนี่เด้พี่น้องนี่บ่อืมผมสินั่งเล่นนี่แหละพี่น้องเบิ่งเบิ่งสวนนี่แหละพี่เห็นบ่ยายเราลายยายเราปลูกหมากอันนี้เด้พี่น้องครับจักหมากอิหยังเด้พี่น้องครับพี่น้องเคยกินบ่เนี่ยนะครับพี่น้องเคยกินอยู่บ่หมากอันนี้โอ้ยพี่น้องเคยกินอยู่บ่พี่น้องเอ้ยฮะเห็นบ่นี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ยนะครับหมากเขาเอิ้นหมากอิหยังบุหลายแฮงเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกนี่เห็นบ่เพิ่นปลูกหลายหลายเพิ่นปลูกมักของมักคุงอิหยังให้บ่พูมักคุงเพิ่นก็ปลูกได้พี่น้องเอ้ยนะครับมักคุงเพิ่นก็ปลูกนี่มักกล้วยเพิ่นก็ปลูกกล้วยก็หลายเพิ่นปลูกนี่แหละได้กินน้ำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องย่างผ่านมาเพิ่นก็เก็บให้กินพี่เห็นบ่อันนี้หมากอีหยังพี่น้องยังสงสัยอยู่เนี่ยจักหมากอีหยังเลยเนี่ยหมากอีหยังพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องว่าหมากอีหยังครับเพิ่นปลูกหลายแฮงเลยเด้พี่น้องเอ้ยเด้อครับ นี่เพิ่นปลูกพู้พู้หลายคักหลายแน่แล้วนี่เห็นบ่พี่น้องหมากอันนี้นี่เห็นบ่อันนี้คือสิมันบ่ทันบานเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันบานเด้เนี่ยบ่ทันบานอันนี้มันบานแล้วนี่คือสิแบบประมาณแบบว่ามันแก่ๆกินได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ยอ้อหลายพู้นเห็นบ่เพิ่นปลูกต้นมะม่วงต้นหยังเพิ่นปลูกหลายเด้เอ้ผมสิพาพี่น้องมาชมสวนเพิ่นปลูกมักนาวมักหยังนี่พาพี่น้องมาชมสวนพี่น้องเอ้ยนะนี่แหละพี่น้องครับเวลาเวลาผมเดินผ่านมาเลิกงานมาผมก็มาแวะย่างแถวนี้แหละเอ๊ะกล้วยเพิ่นยังหลายต้นมะกล้วยอันนี้เพิ่นปลูกอันนี้นะพี่น้องเอ้ยนะครับหมากอิหยังก็ผักคะผักคะเด้อโอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าหนาวหนาวเอ๊ะเห็นบ่พี่น้องมะคุ่งเพิ่นมะคุ่งอันนี้แน่นแรงเด้พี่น้องเอ้ยนะครับลูกน้อยๆนี่เนื้อแน่นแรงอีหลีเด้เห็นบ่เนื้อแน่นกระป๊อกเลยเนี่ยเนื้อนี่แบบโอ้แบบตันเลยเด้พี่น้องเอ้ยนะครับเพิ่งเคยเห็นเนี่ยมะคุ่งอันนี้จักมะคุ่งพันธุ์อิหยังนะครับแบบว่ามันแบบมันบ่ได้โกนหั้นนะพี่น้องแบบว่าเนื้อตันเลยนะครับเนื้อตันแน่นเลยจังซี้นะครับพี่น้องไปเอาไปเบิ่งนี่เห็นบ่เพิ่นปลูกต้นชะออกชะอมหลายเพิ่นต้นเพิ่นปลูกเห็นบ่ปลูกต้นผักคะต้นผักคะเพิ่นก็ปลูกหลายเด้พี่น้องเอ้ยนี่ไหเพิ่นเพิ่นเอามาใส่น้ำไปแล้วพี่น้องเอ้ยพาเบิ่งพาชมเห็นว่าเพิ่นปลูกอันนี้เด้เพิ่นปลูกหมากหมากน้ำเต้าเด้พี่น้องปลูกหมากน้ำเต้าแล้วทีนี้มันมันอันนี้นะพี่น้องครับเพิ่นบ่ค่อยได้กินนะครับบ่ค่อยได้กินพู้นเห็นบ่บรรยากาศรอบๆพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าพี่เพิ่นปลูกไว้หลายเดะนี่เพิ่นบ่ค่อยกินมันนี่หรือมันกินได้หรือบ่ได้นี่พาพี่น้องพู้นต้นมะกล้วยโอ้ต้นปีนี่ต้นปีต้นปีเพิ่นหลายเด้กล้วยเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นเห็นบ่เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นสุกแล้วเพิ่นก็แบ่งให้กินเด้พี่น้องเอ้ยนะเพิ่นแบ่งให้กินโอ้ต้นมะคุ่งเพิ่นก็ปลูกหลายนะ เวลาเวลาเวลายามนั้นเนาะเวลามันสุกมันอิหยังเพิ่นก็เพิ่นก็เก็บให้กินเด้พี่น้องครับนี่ครับเพิ่นก็เก็บให้กินเพิ่นบ่ได้ขี้ถี่เด้เพิ่นเพิ่นบ่ได้ขี้ถี่เด้ยายนี่เลาโอ้เลาแบบเลาแบ่งให้กินเด้ต้นหมากกล้วยหมากหุ่งหมากม่วงเพิ่นก็ให้กินเด้พี่น้องเอ้ยนะครับฮะโอ้โอ้บรรยากาศรอบๆพี่น้องเอ้ยนะครับโอ้เห็นบ่โอ้หลานกับข้าวมาแล้วพู้นข้าวมาแล้วอ่ะโอเคครับพี่น้องครับก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องครับที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาให้กำลังใจนะครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวไปเฮ็ดงานเฮ็ดการกับพี่น้องเองนะหนาวพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาชม เข้ามาให้กำลังใจนะครับ พี่น้องครับ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับเพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับขอบคุณหลายๆครับคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณครับ